สวัสดีค่ะ เพื่อนๆผู้ติดตาม และเพื่อนๆผู้สนใจในไพ่ยิปซีทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับหน้าไพ่ไพ่ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles ไพ่แห่งความมั่นคงทางธุรกิจและความร่ำรวยสำเร็จ การเริ่มโครงการใหม่ที่ดี ความอุดมสมบูรณ์ การจัดการบริหารงาน พลังสูงต่อชีวิต ราศีมังกร ธาตุดินแข็ง อัญมณีที่เกี่ยวข้องกับไพ่ใบนี้คือ พลอยสีม่วง และพลอยสีแดงเลือด สวมใส่สำหรับท่านที่ได้ไพ่ราชินีเหรียญในไพ่ชีวิตหรือไพ่รายปี ถูกล้อมรอบด้วยป่าสีเขียวขจีที่เต็มไปด้วยสิ่งสวยงามและน่ารื่นรมย์มากมาย ที่นี่พลังขับเคลื่อนแข็งกร้าวของชาวราศีธนูและความดุร้ายรุนแรงของชาวราศีเมษรวมพลังกันเพื่อทำในสิ่งต่างๆ การเติบโต ราชินีแห่งเพนทเคิลเป็นผืนดินที่มีน้ำอุดมสมบูรณ์ เป็นผืนดินที่สมบูรณ์และอุดมสมบูรณ์ Queen of Pentacles ซุ้มดอกกุหลาบและทิวเขาสีน้ำเงินที่ล้อมรอบ ท้องฟ้าสีเหลือง บ่งบอกว่าความหลงไหลและสัญชาตญาณนำทางความคิดของเธอ ภูเขาชี้ให้เห็นถึงมิติแห่งความสุขทางจิตวิญญาณอีกด้วย ความคิดของราชินีไม่เกี่ยวข้องกับทฤษฎีนามธรรมมากกว่าการสร้างความโปรดปราน มงกุฎของราชินีแห่งเพนทเคิลประดับด้วยแผ่นสุริยะมีปีก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความคิดที่ว่าความสุขทางโลกคือของขวัญจากสวรรค์ มันถูกสลักด้วยสัญลักษณ์ที่เรียกว่า แคปพุสดราคอนเนส หัวมังกร หมายความว่าตอนนี้เป็นเวลาที่ดีสำหรับการเริ่มต้นใหม่ การแต่งกายด้วยสีแดงขาวและเขียวราชินีแห่งเพนทเคิลจะนำความอุดมสมบูรณ์ ความสุขและความมั่งคั่งมาให้ บัลลังก์สีเทาของเธอทำให้เธอแตกต่างจากสิ่งรอบตัว เธอเป็นราชินีหลังจากทั้งหมด มันถูกแกะสลักด้วยสัญลักษณ์แทนความรักที่โรแมนติก กามเทพ อายุยืนยาวและความโอบอ้อมอารี ลูกแพรและความอุดมสมบูรณ์ หัวแกะกระต่าย กระต่ายมีชีวิตที่มุมล่างขวาของไพ่ทาโร่ Queen of Pentacles แสดงให้เห็นว่าพลังของเธอในการสร้างสรรค์ความอุดมสมบูรณ์ไม่ได้เป็นเพียงหลัก การทางทฤษฎีแต่เป็นความจริงที่มีชีวิต แม่น้ำสีน้ำเงินในไพ่ทาโร่ Queen of Pentacles แสดงให้เห็นว่าเส้นทางสู่ความอุดมสมบูรณ์ในไพ่ใบนี้นั้นใช้งานง่ายไม่ใช่ทางปัญญาเหมือนในไพ่ Knight of Pentacles คุณได้พบกับคนที่จริงจังและเป็นอิสระ เธอไม่กังวลมากเกินไปกับสาระสำคัญของการเมืองและเศรษฐศาสตร์ระดับสูง หรือปรัชญา เทววิทยาเชิงนามธรรม นั่นไม่ใช่สไตล์ของเธอ แต่เธอมีพรสวรรค์ที่ไม่ธรรมดาในการเปลี่ยนบทสนทนาธรรมดาให้กลายเป็นการขายครั้งใหญ่ และเธอไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือเกี่ยวกับจริยธรรม เพื่อที่จะทำให้สิ่งที่ถูกต้อง เธอเป็นคนเห็นอกเห็นใจ และเลี้ยงดูโดยธรรมชาติ เธอบอกคุณว่าสถานการณ์ใดๆก็ตาม มีศักยภาพที่จะดำเนินการต่อไปโดยไม่ต้องคิดมาก เพียงแค่เชื่อในสัญชาตญาณของคุณและรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณได้เลือกเวลาที่เหมาะสมในการเสนอไอเดียกับเจ้านายของคุณ และมันจะนำไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาว ความสัมพันธ์ใหม่มีศักยภาพที่จะทำให้คุณมีความสุขตลอดไป หากความสัมพันธ์ที่มีอยู่สูญเสียความหลงไหลไปบางส่วน ไม่ต้องกังวล จุดประกายแรกอยู่ที่นั่นแหละ สิ่งต่างๆ สัญญาว่าจะน่าตื่นเต้นในไม่ช้า ค่ะ หากเพื่อนๆชอบในคลิปของอาจารย์ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องกดหัวใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ